สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าให้ดูเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะเวลาแต่งหน้าลุคทำงานนะคะ โดยตาลจะใช้ palette นี้นะคะ Dikalu นะคะ สั่งมาจาก Shopee เลยแล้วก็ in love ชอบมากเลยกับ palette นี้นะคะ เพราะว่ามีสีสวยให้เลือกเยอะมาก นี่นะคะ มีทั้งหมด สามสิบห้า สีเลยนะคะใน palette นี้แล้วเขาก็จะเป็น palette เนื้อดินน้ำมันด้วย เนื้อดินน้ำมันก็คือแบบมันจะเป็นจิ้มไปแล้วมันจะหยุ่นๆนิดนึงนะคะ สีก็จะออกเป็นโทนแบบมี shimmer มีกากเพชรมีอะไรแบบนี้ด้วย อ่าวันนี้เสื้อตาลจะใส่ออกมาในโทนสีแบบน้ำเงินน้ำเงินอมม่วงๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีชมพูหน่อย เราขอมาดูก่อนว่าจะใช้เป็น palette สีไหนดี อืม ดูแล้วนะคะ อันนี้อยากจะลงรองพื้นก่อนได้เป็น base เป็นสีตัวนี้นะคะ มันจะออกเป็น เหมือนม่วงๆหน่อย ม่วงอ่อนๆ ชมพูชมพู นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้เป็นสีโทนออกม่วงๆนะคะ ตาลก็จะมาแต้มไปที่ตาเลย ก็ ทาลงไปบนเปลือกตานะคะ ให้ทั่ว ไม่ต้องขึ้นไปสูงมากถึงคิ้วนะ ก็ทาเป็นเบสพื้นไว้ก่อนนะคะ เป็นโทนสีอ่อน ก่อนที่เราจะลงสีเข้มต่อไปนะคะ ขอปรับเสียงแบบนี้อ๋อโอเค ได้แล้ว นี่นะคะ พอลงได้แล้ว โอ้สีสวยมากเลยอะ คือสี อันนี้มันจะออกแบบอมชมพูม่วงๆ บอกไม่ถูกเลยไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดไหม ได้อยู่นะ สีประมาณนี้ เป็นแบบ ชมพูอมม่วงแต่ของจริงสวยกว่าในกล้องนะคะ ในกล้องอาจจะเก็บสีได้ไม่หมดนะคะ การแต่งหน้าที่ชอบใช้มากคือใช้พิ้ง ใช้นิ้วแต้มลงไปเลย มันจะได้สีที่โอเคนะคะ แต่บางอันก็ต้องใช้พู่กันนะคะ แปรงเล็กหน่อย อืม สีต่อมาที่อยากจะแต่งอยากจะให้มันออกโทนม่วงๆเนาะ ม่วงน้ำเงินเหมือนกับเสื้อก็จะเป็นสีนี้ละกันค่ะ เป็นแตะสีเข้มนะคะ แต้มไปที่หางตา ไม่ต้องเยอะ แค่หางตาเท่านั้น สีจะเป็นโทนประมาณนี้ สีใกล้เคียงกับเสื้อมากเลย ก็แต้มลงไปนะคะ กึ่งกลางตาจนถึงแบบช่วงหางตา เพื่อให้ตาเราที่เมื่อกี้มันออกดูอมชมพูหน่อยมันจะออกม่วงขึ้นแบบม่วงม่วงน้ำเงิน จะช่วยทำให้ ตาดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ตาก็จะเข้มขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวตาลจะให้ดูใกล้ๆชัดๆอีกครั้งนึง นี่เห็นไหม มันจะเข้มกว่าเมื่อกี้เข้มขึ้นใช่ไหม นี่เราได้เป็นโทนสีประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย จะออกมีอมชมพู ตรงนี้ที่เราเป็นเบสไว้ แล้วก็เป็นสีม่วงอมน้ำเงินหน่อยๆ ตรงปลายหางตานะคะ ก็ ทาเสร็จแล้วอย่าลืมเช็ดนิ้วด้วย เพราะว่าไม่งั้น สีต่อไปไม่โอเคแน่นอน ถ้ามันผสมกัน คราวนี้ตาลจะขอใช้เป็นแปรงหัว หัวเล็กหน่อยที่เขามีมาในตลับเนี่ยแหละ เพื่อ ทาสีตรงใต้ตาล่างเนาะ ก็จะใช้สีเดิมนะคะ ที่เป็นเบสตอนแรกเลย คือสีนี้ ในการทาลงบน ขอบตาล่าง ก็คือทาให้ทั่วเลยค่ะ เหมือนอารมณ์เป็นแบบให้เป็น dolly eye นิดนึง สีนี้เขาไม่ได้ม่วงหรือชมพูมากนะ มันกำลังดี การทาตาล่างอาจจะช่วยทำให้ตาข้างล่างเราดูสว่างขึ้นมีมิติขึ้นด้วยนะคะ แล้วตาลก็จะชอบเอามาแต้มหัวตาด้วย มันจะดูแบบวิงวิงขึ้น ทั้งสองข้างเลยนะ เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะแต้มสีอีกสีหนึ่งนะคะ ที่มันดูแบบสว่างมีความชัดขึ้นแบบ ให้ดูเป็นสีเข้ากับเสื้อหน่อยอมชมพูนะคะ ตาลจะขอใช้เป็นสีนี้ละกัน สีลิเนียค่ะ เป็นชมพูอมม่วงๆหน่อยนะ ก็มาแตะที่ตรงกลางตาล่างนะคะ แค่ช่วง ตรงกลางนะคะ ข้างล่าง ไม่ต้องไปถึงหางตานะ แล้วไม่ต้องหัวตามากนะคะ เพราะว่าหัวตาเราจะเน้นให้เป็นโทน สีสว่างสว่าง สีอ่อนกว่านี้ อันนี้จะออกชมพูหน่อย นี่ เห็นไหม ตาล่างมีความชมพูขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปตาลจะใช้สีเดิมเลยสีม่วงที่เราทาตรงหางตาเมื่อกี้อะ มาทาที่ขอบตาล่างด้วยตรงช่วงหางตาเหมือนกัน เพื่อให้ตามันเข้มขึ้นมีมิติขึ้นนะคะ ก็จะได้เป็นโทนที่มันเบลนกันจากชมพูไปสีม่วงเข้มขึ้นนั่นเอง ตาเราจะได้ดูแบบโตขึ้น ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นโทนเข้มขึ้นแล้ว ตาดูมีมิติขึ้นมากแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไป อยากให้ช่วงหัวตาสว่างกว่านี้นิดหนึ่ง ที่เราแต้มเป็นสีโทนชมพูอมม่วงอ่อนๆไว้ใช่ไหมคะ คราวนี้ตาลจะขอใช้เป็น อืม เป็นสีอันนี้ละกันค่ะ เป็นชมพูแบบสว่างๆหน่อย แต่ว่าพอเวลามันแต้มไปบนหัวตาแล้วว่ามันจะให้สีที่ คล้ายๆกับเป็นสีขาว สีนวลๆ แต้มลงหัวตานะคะ ช่วงหัวตา เพื่อให้มันดูสว่างขึ้น มันจะดูสวยและกลืนไปกับโทนชมพูม่วง อะไรแบบนี้มากกว่าทาสีขาวโดยตรงนะ เพราะว่าถ้าเราแต้มหัวตาด้วยสีขาวสว่างจ้าเกินไป มันจะดูแบบไม่กลืนไม่เข้ากันกับโทนแบบอมม่วงๆ ก็จะใช้เป็นโทนสีชมพูอ่อนที่สว่างที่สุด แต่ยังไม่สุดในพาเลตนะ ถ้าสว่างสุดกว่านี้ก็คือจะจะดูขาวกว่านี้ นี่นะคะ ได้หัวตาแล้ว มีความวิงขึ้นมาแล้วนะ มีความแบบสว่างขึ้นมากว่าเดิม เรียบร้อย เห็นไหม โอเคขึ้นกว่าเมื่อกี้เยอะเลย ก็ตาแต่งสีก็ในพาเลตอันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลย ต่อไปเราจะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากันนะคะ จะบอกเลยว่าพาเลตนี้คุ้มมากและก็ดีมากเลยนะคะ คือไปรู้จักมาจาก Beauty Blogger นะคะ ที่ดูตาม YouTube นั่นแหละแล้วเขาก็รีวิวกันเอาไว้เนาะ คือราคามันโอเคมาก คุณภาพก็แบบดีมากๆ สีติดทนนะคะ ทนแบบเช้าจรดเย็นยันมืดไปเลย คือไม่มี drop ไม่มีสี fade อะไรเลย ต่อไปเราจะมาดัดขนตากันนะคะ สำหรับใครที่ชอบเขียนอายไลเนอร์นะ แนะนำว่าให้กรีดอายไลเนอร์ก่อน แล้วค่อยดัดขนตาจะง่ายกว่านะคะ แต่ว่าช่วงหลังมานี้ ตาลไม่ค่อยชอบเขียนตาด้วยอายไลเนอร์แล้ว เวลาทำงานมาทำงานก็ไม่ไม่ค่อยชอบเขียนอายไลเนอร์แล้วค่ะ แต่ชอบแบบปัดมาปัดมาสคาร่าไปอย่างเดียว เพื่อให้มันสวยมากขึ้นนะขนตางอนมากขึ้นเราก็ต้องดัดขนตา พยายามแบบไล่ดัดให้ตั้งแต่โคนไปจนถึงปลายขนตานะคะ แล้วก็กดเน้นๆย้ำๆ มันจะได้แบบงอนสวย พยายามแบบงัดโคนขนตาให้มันขึ้นมาได้มากที่สุดนะ มันจะได้เวลาปัดแล้วจะได้ดูเด้งมากเลย ถ้าเราแบบมีมาสคาร่าดีๆนะปัดแล้วจะสวยแบบไม่ต้องติดขนตาเลยช่วงหลังมานี้ถ้าไม่ได้ไปงานไม่ได้อะไรออกงานอะไรมากก็จะไม่ไม่ติดขนตานะคะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยธรรมชาติแล้วก็เสียเวลาในการแต่งหน้ามาก นี่ขนตาได้งอนขึ้นมาแล้ว แต่กล้องอาจจะไม่เห็น สำหรับมาสคาร่าที่ชอบใช้นะคะ ก็จะเป็น Maybelline Hyper Curl อันนี้เป็นรุ่นที่เขาแถมมาเป็นไซส์มินิเนาะ สั่งมาจาก Shopee นี่เองเพิ่งสั่งมาเมื่อโปรสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนี่เอง จะบอกว่าไซส์เล็กที่เขาแถมมาให้ด้วยเนี่ย โอเคมากเลยนะ ใช้ได้เยอะนะคะ แล้วก็หัวแปรงเนี่ยใหญ่ โอเคเลย เวลาเราปัดขนตานะคะ ก็ให้ปัดตั้งแต่โคนตาแล้วค่อยๆไล่ขึ้นมา พยายามแบบปัดเป็นแบบทำมือให้ซิกเซกซิกเซกหน่อยอย่างนี้ มันจะได้ติดขึ้นมา จะบอกว่าอันเนี้ยรุ่นที่สั่งมา มาสคาร่าตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Maybelline ที่เขาพัฒนาสูตรขึ้นมาให้มันแบบขนตาเด้งงอนยาวนาน สามสิบหกชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันจะแบบ เป็นยังไง จะมาลอง test ด้วยวันนี้นะคะ โอ้ ปัดแล้วก็มีความเด้งขึ้นมานะคะ ตา จากขนตาเดิมที่ มันไม่ได้ยาวขนาดนั้น ก็ดูยาวและหนาขึ้นนะ บอกเลยว่ามาสคาร่ารุ่นเนี้ย Hyper Curl เนี้ยเป็นรุ่นที่ใช้ดีมากและราคาถูกมาก คือคุณภาพมันดีอ่ะ อยากจะลองเปลี่ยนไปลองตัวอื่นหลายรอบแล้ว แต่ว่าตัดใจจากอันนี้ไม่ได้ อันนี้มันโอเค ปัดไปเลยจ้า อยากได้ยาวและหนาขึ้นขนาดไหนก็ปัดไปเลยนะคะ เรื่อยๆ ขนตาสะพรึงมากเลย นี่ เห็นไหม มันเด้งขึ้นมากว่าเมื่อกี้มาก อันนี้เราก็มาปัดขนตาล่างกันต่อเลยนะคะ จะใช้ช่วงแบบให้มันเป็นทรงโค้งอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันเข้ากับตาล่าง มันจะทำให้ปัดง่ายขึ้น เดี๋ยวเราจะมาเทสกันว่าความงอนของมาสคาร่าตัวนี้ เขาจะล็อกขนตาเราให้งอนยาวถึงมืดเลยไหม แต่ว่าไซส์มินิตัวนี้ได้มาแล้วแบบชอบมากเลยนะ มันพกพาได้สะดวกมาก นี้เราก็จะมา test แต่งหน้ามาทดสอบมาสคาร่ากันก่อนนะคะ ก่อนที่อาทิตย์หน้าจะไป เที่ยวทะเล ได้ขนตาล่างแล้ว ขนตาล่างเป็นอะไรที่ต้องปัดแล้วแบบระวังมากเลยไม่งั้นมันจะเลอะนะคะ พยายามแบบเงียนๆหน้าอย่างเงี้ย แล้วให้กระจกอยู่ต่ำๆนะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการปัดขนตา อืม มาสคาร่าสุดยอดมาก ขนตายาวแล้วหนาขึ้นมากเลยค่ะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน นี่ได้เป็นลุคขนตาอย่างนี้แล้ว เห็นไหมให้ดูด้านข้าง ก็คือ หนาและยาวขึ้นนะคะ ไม่ต้องติดขนตาแล้ว ต่อไปเราจะมา ทาลิปสติกกันนะคะ จริงๆลุคอันนี้มันจะออกแบบชมพูม่วงๆหน่อย แต่ว่า ชอบทาลิปสติกด้วยอันนี้ อ่า อันนี้เป็นลิปของไดโซนะคะ จะบอกว่าเป็นรุ่นที่ใช้ถูกและดีมาก แท่งละหกสิบบาทใช่ไหม แต่ว่าคุณภาพแบบคุณภาพดีมาก สีที่เลือกใช้นี้จะออกส้มๆหน่อยนะคะ ตามเป็นคนชอบใช้ลิปสติกโทนออกส้มนะ เหมือนกับแก้มก็จะชอบออกส้มหน่อย แล้วก็ คือเนื้อเนี่ยที่บอกว่าดีมากมันไม่ใช่เนื้อครีม ไปเลย มันจะเป็นเนื้อแบบ มีความมอยส์แบบ ฉ่ำๆหน่อย ทาแล้วสวย แล้วก็ตาลจะไม่ชอบใช้ลิปสติกสีเดียวนะคะ แท่งต่อมาที่จะใช้ก็คือเป็น Cute Press เบอร์ ศูนย์หกนะคะ เป็น Creamy ศูนย์หกนะคะ สีก็จะออกนูดๆอ่อนกว่าไดโซตัวเมื่อกี้นะคะ ทาลงไปอีกรอบ อันนี้จะทาแค่ช่วงแบบขอบปากบนๆนะคะ ล่างๆ จะไม่ได้ทาแบบช่วงข้างใน โอเค ต่อไป รู้สึกว่าอยากได้ข้างในสีปากเข้มด้วยตัวนี้เป็นลิป matte ไซส์มินิเล็กมากเลย มันแถมมากับแป้ง Maybelline นะคะ ที่สั่งมาจาก Shopee เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เอง ก็เขาแถมให้น่ารักมากนะคะ เราจะมาลองดูอันนี้กัน แถมให้เป็นตัวสีแบบ matte สีแดง บอกว่าติดดีมากทุกคนใช้เย็นๆ แต้มไปที่ข้างในปากนะคะ ให้เมมๆนิดนึง เหมือนทาน้ำยาได้ ถามว่าทำไมต้องแต่งปากด้วยอย่างนี้ มันจะทำให้ดูปากแบบ มีมิติมากขึ้นนะ เหมือนเป็นปากเรียวขึ้น เรียบร้อยแล้ว แทบๆให้สีเท่ากันหน่อย ให้สีเข้ากับปากกลืนกันดีนะคะ โอเค ลุคของวันนี้ก็ประมาณนี้นั่นเอง จัดผมให้ดีหน่อย ผมวันนี้ ไม่ได้ทำอะไรมามากเลย ติดกิ๊บตัวเดียวเพิ่งสระผมนะคะ มาดูลุคเมคอัพใกล้ๆนะคะ นี่เห็นไหมขนตาเหมือนติดขนตาปลอมเลย ดีมากเลย แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนเย็นกันอีกว่าจะเป็นยังไง <laughs> สำหรับ Maybelline สุดใหม่ล่าสุดนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ กลับมาเจอกันใหม่นะ คลิปหน้าค่ะ บาย